<laughs> ต่อไป แบบสุดท้ายมหาสมุทร ชนทวีป บึ้งบึ้ง ครูขาวาดรูปได้ครับพวกนี้เราต้องใช้วาดรูปดูนะครับเรามันถึงจะเห็นภาพ ทวีป มหาสมุทร ดูวิธีการวาดรูปครูนะ ทวีปจะต้องหนา น้ำมันจึงท่วมไม่ถึง มหาสมุทรมันต้องบางน้ำมันจึงท่วมจึงเรียกว่ามหาสมุทรเห็นไหมลูกทุกอย่างมันมีเหตุผล หนูยังว่ายน้ำอยู่ไม่เสร็จเพื่อนมาเยอะขึ้น บ้านหนูอยู่ตรงนี้ นี่บ้านคุณครู อ้าวก็ครูเป็นครูนี่ นะครับ ชนกันบึ้งบึ้งตามหลักของการชนกันมีมหาสมุทรมันต้องหนักเมื่อหนักชนกันต้องมุดอ้อย มาอีกละ มุดต้องหลอมโอ้ย หลอมต้องทำให้แมกมามากขึ้นหำดำ แมกมามาขึ้นดันขึ้นมาดันขึ้นมาคู่ขาบ้านหนูค่ะ บ้านหนูกลายเป็นรีสอร์ทเลยลูก ข้อนี้ภูเขาไฟเกิดตรงนี้อยู่ริมชายฝั่งทะเลลูก แบบที่สามมหาสมุทรชนทวีปภูเขาไฟชายฝั่งครับ ตัวนี้จะพบที่อเมริกาใต้ นั่นคือเทือกเขาที่ยาวตั้งแต่ บนสุดจนถึงล่างสุดของอเมริกาใต้คือเทือกเขา ผีปันน้ำ <laughs> แอนดีสลูก ถ้าครูเขียนหนูเชื่อไหม ลูกค้าคนอเมริกาใต้มีผีปันน้ำด้วยนะลูกนะครับแอนดิสครับ ไหวเนาะสู้ๆเนาะ ไหวสินั่งเฉยๆอ่ะฉันเนี่ยลุกเดินเต้นร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ ปีหน้าจะไม่เป็นครูแล้วนะปีหน้าว่าจะเป็นตำรวจนะครับอ่ะต่อไป48มันเหนื่อยอ่ะเป็นครูอ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวเราเพื่อนจดอีกคนเดียวนะลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเหลือหนูคนเดียวลูก49 49ครับ น้ำนี่มีอะไรวะ มีครั้งหนึ่งสอนมาม่าที่จังหวัดขอนแก่นมาเลยขอนแก่นเป็นมหาลัยที่ใหญ่มากห้องนี้จุได้ประมาณ 5,000 คนจะมี2ชั้นจะมี2ชั้น ก็เนี่ย ป้าเขาก็จะเอาอะไรมาเสิร์ฟเยอะแยะเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยกินเพราะว่าเป็นครูมาสอนหนังสือไม่ได้มากิน แต่เขาวันนั้นเขาชงโอวัลตินมาให้ ก็สอนตอนบ่ายเงี้ยก็เลยหิวน้ำก็เลยยกโอวัลตินมากิน แต่ขณะที่กินอยู่นั้น ประสาทสัมผัสที่ลิ้นก็สัมผัสว่ามีสิ่งมีชีวิต ตาใหญ่มาก ใช้ลิ้นเนาะไอ้ตาใหญ่ๆมีปีก อ๋อครูขานางฟ้าค่ะ นางฟ้าเหี้ยอะไรตาโตโต ครูเลยตัดสินใจกลืนมันเข้าไป ไม่เพราะว่ากล้องก็จะจับที่หน้าคุณครูอย่างเงี้ยคุณครูก็อายเนาะกลัวเสียภาพพจน์ใช้มาคายอย่างเงี้ยทุยทุยทุยอย่างเงี้ยครูก็เลยกลืนแล้วเมื่อกี้สิ่งที่คุณครูกินเข้าไป คืออะไรคะลูก บ้าไม่เพิ่งกินสดๆตอนเนี้ย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คุณครูยังไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยนะครับลูกครับ มันภูมิคุ้มกันดีแล้วมาต่อไป ฟูจิยาม่าต้องบอกว่าเป็นการทับถมไปไหนลูกกันนรส่วนหรือพาน้องร้องไห้นะครับข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะทับถมซ้อนกันระหว่างลาวากับชิ้นส่วนภูเขาไฟนะ50ครับมาแล้วครับข้อนี้ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าซากฟอสซิลการเจอซากฟอสซิลเราต้องหาอายุการหาอายุเราต้องใช้ธาตุคาร์บอนเบอร์14เขียนเข้าไปลูกไม่ใช่จะรู้ นะครับเขียนเองได้ไหมลูกคำว่า14อย่างนี้คาร์บอนขีด14อันนี้ใช้หาอายุวัตถุโบราณลูกอายุแม่นะคะอยู่ในไดโนเสาร์ ซากที่จะเป็นดึกดำบรรพ์ได้1ครับต้องมีโครงร่างแข็งข้อ1ถูกครับ เพราะสัตว์ใดที่โครงร่างแข็งต้องทนต่อการผุพัง เราไม่เคยได้ยินข่าวว่าวันนี้เราเจอเนื้อไดโนเสาร์หนึ่งก้อนตกอยู่ เพราะเนื้อต้องเน่า2ครับต้องฝังกบอย่างรวดเร็วครับข้อ3ถูก การฝังเร็ว ลดการสัมผัสกับอากาศ ดึกดำบรรพ์จะเน่าช้า และ3การพบดึกดำบรรพ์มันตาย การเวลาต้องทับถมอย่างรวดเร็วถ้าจะทับถมได้ จะกลายเป็นหินที่ผ่านการทับถมหินที่ผ่านการทับถมเราเรียกว่าหิน ตะกอน คือหินที่มาจากตะกอนทับถมซึ่งในโลกนี้ มีอยู่2ตัวที่เป็นหินตะกอนหลัก1หินปูนครับ กว่าฟันเราจะเหลืองเท่าวันนี้ เกิดจากการที่หนูกินน้ำที่มีตะกอน2หินทรายครับ หินที่เกิดจากทรายเม็ดเล็กมาทับถม จนนานวันขึ้นทรายเม็ดเล็กรวมเป็นหินก้อนใหญ่ ซึ่งพบที่เดียวในประเทศไทยคือภาคอีสานครับ เราจึงไม่เจอไดโนเสาร์ที่กรุงเทพ เจอแท็กซี่ชนแย่ ไดโนเสาร์ตัวแรกจึงพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น จึงตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่อำเภอภูเวียงว่าภูเวียงโกโซรัส ไดโนเสาร์ที่พบเป็นไดโนเสาร์ใจดีกินพืช คอยาว มีสี่ขา หางยาวคือตัวนี้ นี่คือภูเวียงกอสรัตคุณครูมีโอกาสไปสอนขอนแก่นและไปสอนโรงเรียนภูเวียงด้วย นักเรียนในห้องนั่งเรียนเหมือนเราเนี่ยลูกแต่หน้าไม่เหมือนเรานะครับ น่าจะน่ารักเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวครูไปสอนขอนแก่นไม่ได้นะครับอ่ะลูกครับการเจอนั้นหลังจากครูสอนเสร็จคุณครูก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ภูเวียง สมเด็จพระเทพเสด็จและทรงสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ ลูกครับถ้าหนูมีโอกาสให้หนูไปเที่ยวไปทางนี้ลูก นะครับ ลองขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ กว่าจะถึงลูกหมวกกันน็อกสีลอกพอดี อำเภอภูเวียงเจอตัวนี้แต่คนที่เจอเป็นคุณลุงเกษตรกรคนหนึ่ง ขนาดขุดดินปุ๊บ เจอกระดูกท่อนหนึ่งหลุดขึ้นมากับจอบปุ๊บอ๋อ เป็นกระดูกขนาดใหญ่มาก นึกว่ากระดูกช้าง จะเอาไปทำเป็นพระ คุณลุงเหมารถจักรยานตัวเอง เอาไปไว้ที่บ้านพ่อจะไปแกะสลักเป็นพระ กลางคืนนั้นคุณครูก็หลับ ขณะที่หลับนั้น เหมือนฝัน ว่ามีสัตว์มาร้องอยู่หน้าบ้าน คิดว่าน่าจะร้องประมาณนี้ เพราะคุณครูก็ไม่ได้นอนกับคุณลุง นี่เป็นคำบอกเล่าของคุณลุงเว้ย เมียก็ตื่นว้ายผัวหายเช้ามา เจอผัวตัวเองนอนอยู่หน้าบ้านกอดกระดูกไว้ ผัวก็เล่าว่ามีสัตว์คอยาวเพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดว่าประเทศไทยเรามีไดโนเสาร์ ก็มาเล่าให้เมียฟังแต่ผัวก็เอากระดูกไปฝังคืนเมียด้วยความเป็นชาวบ้าน ก็ไปเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเล่าชาวบ้านอำเภอภูเวียงเหมารถลุกไปขุดกระดูกเอาไปเก็บไว้บ้านใครบ้านมันหมดเลย เรื่องนี้รู้ถึงผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านโทรแจ้งกำนัน กำนันโทรแจ้งนายอำเภอ นายอำเภอโทรแจ้งผู้ว่าผู้ว่าโทรแจ้งประเทศประเทศแจ้งโลก กรมทรัพยากรธรณีเหมารถ ทั้งลำไปอำเภอภูเวียง แล้วใช้ธาตุคาร์บอนเบอร์14หาอายุ กระดูกนี้ อยู่ในช่วง200ถึง100ล้านปี ครูขา200ลบ100ได้100ค่ะ กูจะบ้า ถึง ซึ่งอยู่ในยุคที่มีไดโนเสาร์เยอะที่สุดนั่นคือยุคที่ชื่อว่าจูราสสิก อ๋อไม่ต้องมีป่า ประเทศไทย ปาร์คแปลว่าสวน นะ หยุดคิดนิดนึง ขอบคุณมาม่ามากที่จัดมา12 ปี นะครับขอเพิ่มนะครับเอาขอเพิ่มรอบนะเรียนสักปีหนึ่งดีกว่าน้องจะได้นะ อยู่ในจุลศิกเฉยๆนะ แต่ลูกครับ หลังจากนั้นไม่นาน นะครับหลังจากนั้นไม่นานมีการพบที่ยิ่งใหญ่มากที่ภูกุ้มข้าวสัตว์ขันกาฬสินธุ์ คุณครูไปสอนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปดูความจริงคุณครูไม่ได้ไปสอนแล้วลูกคุณครูกะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่างหากนะครับ คุณครูก็มีโอกาสขับรถชั้นนำคุณครู ครูขับรถคันเดิมเขาไม่กี่ค่ะใช่คุณครูไปกับมัน ลูกครับหลุมใหญ่ประมาณห้องเราครับ และในหลุมเนี่ยตาย8ตัว ครูขาฆาตกรรมหมู่ เปล่าเป็นการเหมารถไปทอดผ้าป่า และตกตายอยู่ในนั้นและนี่คือซากไดโนเสาร์ที่ตาย และสมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ในอันดับ10ของโลกครับ เป็นเจ้าภูเวียงโกโซรัสเช่นเดียวกันครับ เดินมาตายถึงกาฬสินธุ์ลูก ที่หนูเห็นคือจริงเราไม่เจอส่วนหัวหัวหาย ตายในท่าเดียวกับจักกิ้มนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยตายในท่านี้นะ เหมือนโดนประตูหนีบนะครับ ตัวนี้นอนตายอยู่พร้อมกับคณะของเขาภูเวียงและคณะ8ตัว ครูขาและที่หนึ่งคือใครที่หนึ่งคือจีนลูก จีนเป็นไดโนเสาร์ที่หนูกลัวกัน ในหนังเรื่องจูราสสิกพาร์ค <laughs> นักเรียนของคุณครูงงนะคะ ไดโนเสาร์พันธุ์แรปเตอร์ เนี่ย นี่ แรปเตอร์ เป็นฆาตกร สองตัวจ้ะสองตัวจ้ะเจอกันที่ทุ่งทะเลทราย เป็นทะเลทรายเจอกัน พอเจอกันมันจะสู้กัน กระโดดเข้ามาสู้กันตัวแรกกัดเขาที่คอปุ๊บอีกตัวหนึ่งกัดเขาที่นิ้วเท้าอ๋อ นะอ่ะหนูขึ้นมาเป็นอีกตัวหนึ่งได้ไหม กัดนิ้วเท้าคุณครูปุ๊บปุ๊บอ้าวแล้วมีพายุทะเลทรายถล่มบึ้ง ตายในท่ากำลังกัดกัน กรมทรัพยากรธรณีของจีนเหมารถไป แล้วใช้แปรงทาสีปัดทรายออกทีละเม็ดเคยเห็นไหมเวลาเขาทำปัดเงี้ย จนข้อมือเคลื่อนเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นโครงกระดูกสองตัวที่กำลังกัดกัน ในท่าตาย แล้วเขาเอามาวางไว้บนถาดที่หมุนได้อะเจ๋งมากในท่ากัดกัน อย่างนี้ เจ๋งจริงๆลูกนะหนู มันเป็นสารคดีอ่ะคุณครูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ แต่ครูขาแล้วของไทยอ่ะทำไมน้องคนนี้เขาตายอย่างนี้ เป็นไดโนเสาร์จูเนียร์ เป็นภูเวียงน้อย ตายเพราะกำลังข้ามแม่น้ำ น้ำเชี่ยวปุ๊บ น้ำพัดไป น้ำพัดไปพัดพัดพัดเจอตัวที่ใหญ่กว่าเหยียบ ตายอยู่ใต้ตะกอนของแม่น้ำนะครับน่าสงสาร อันดับหนึ่งของโลกตายเพราะเขาสู้กันของไทยตายเพราะโดนเหยียบ เราแพ้เขาแต่ยุคไดโนเสาร์แล้วล่ะ ฟูจิยาม่าเซนต์เฮเลนเรายังเป็นดอยผาคอกหินฟูเลยลูก นะครับ เราเป็นคนไทยลูกน่ารักแอปเป็นภาษานะแอปเป็นเกาหลีลูกนะครับอ่ะ นี่คือภูเวียงกอซอรัสนะครับแต่ การค้นพบซากดึกดำบรรพ์ ไม่จำเป็น ต้องเจอแต่เป็นหินนะครับหนึ่งมีแข็งเป็นหินนะครับฟอสซิลมีแข็งเป็นหิน สองครับไม่แข็งเป็นหินก็มีนะครับ ไม่ได้แข็งเป็นหิน ยังเป็นตัวตัว ไม่ได้แข็ง นั่นคือต้นกำเนิดของหนังเรื่องจูราสสิกพาร์ค การค้นพบแมลง ในยางไม้แห้งที่เรียกว่าอัมพัน มีอยู่จริงครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอเมริกาเป็นยุงโบราณ เป็นยุงโบราณ ที่ตายอยู่ในยางไม้ สตีเวนสปีลเบิร์กเอามาสร้างเป็นหนัง ที่หนูรู้จักกันดีนะครับ เขาบอกว่ายุงตัวนี้เขาก็คาดการณ์ว่ายุงตัวนี้เป็นยุงที่ไปกัดเลือดไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวอ้วนเลือดเยอะกินแล้วจึงอิ่ม บินไม่ไหวบินไม่ไหวไปเกาะต้นไม้บังเอิญยางไม้ไหลมาท่วม ตาย ยังไม่ทันได้ใช้เลือดเลยอุตส่าห์ไปกิน ตายในท่าที่นะครับกำลังเกาะอยู่ต้นไม้ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราดูดเลือดยุง เลือดในตัวยุงก็น่าจะเป็นเลือดของไดโนเสาร์เราก็มาสังเคราะห์เป็น DNA ATGC ก็สร้างเป็นไดโนเสาร์แล้วไปสร้างเป็นสวนสนุกชื่อว่า Jurassic Park นะคะ <laughs> โง่ๆลูกนะครับ อีกตัวหนึ่งคือการค้นพบช้างลูกแมมมอธ ในภูเขาน้ำแข็ง ที่ไซบีเรีย ค้นพบโดยเกษตรกรชาวรัสเซีย เห็นไหมลูกอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ดีนะเขาเจออะไรเยอะแยะเลยเพราะถ้าหนูเป็นข้าราชการหนูคงไม่เจอที่อะไรหรอกหลงนั้นก็อยู่บนตึกนะนั่นเป็นเกษตรกรจะดีนะลูกนะครับ ลูกครับคุณลุงคนนี้ก็เลี้ยงกวางเรนเดียร์รู้จักกวางเรนเดียร์ไหมที่เดินมาเหมือนต้นผ้าป่า คุณลุงคนนี้ อะไรอยู่ในน้ำแข็งนึกว่าเป็นกวางของตัวเองขุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยกวางทำไมมีงวงยาวและขุดขึ้นไปเจอเป็นช้างน้อยเป็นช้างน้อย แล้วก็ ช้างน้อยมีขนด้วยนะเป็นช้างน้อยมีขนคิดเหมือนครูเลยนะครับเป็นแมมมอสลูกเป็นแมมมอสและ3ครับ การค้นพบดึกดำบรรพ์ไม่จำเป็นต้องเจอเป็นตัวเจอเป็นรอยก็ได้คือการค้นพบรอยเท้า รอยพิมพ์ รอยเท้าไดโนเสาร์ เราเจอครั้งแรกประเทศไทยภูหลวงจังหวัดเลย ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกลูกรอยเท้าอะ แบบนี้ แต่ไม่ต้องไปดูนะลูกไกลมากคุณครูมีโอกาสไปแล้วนั่งรถไปจนลืมว่าจะไปไหนอะ แต่ที่สมบูรณ์อันนี้ควรไป พบโดยเด็กผู้หญิงป .5 ราชินีผมบ๊อบ เด็กหญิงกล้วยไม้ครับอันนี้ไม่ต้องจดก็ได้นะคะลูกเด็กหญิงกล้วยไม้นะคะ เขาไปถามแล้วนะคะ ลูกครับกล้วยไม้ครับไปกับครอบครัว แล้วกล้วยไม้เห็นปูตัวหนึ่งน่าสงสาร ปูตัวนั้นตกอยู่ในแอ่งหิน ไต่ขึ้นมาก็ไม่ได้ลื่นกล้วยไม้สงสารลูกเอาตีนบี้เลย ไม่ใช่กล้วยไม้ก็จับปูขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปูออกไปชีเมตตา แต่จากที่เธอก้ม ว้าย เหมือนรอยเท้าที่เป็นข่าวของไดโนเสาร์เลยที่เลย ชีมาเล่าให้แม่ฟัง แม่ไม่เชื่อ ไร้สาระเมาจะคุมมันเหรอ กล้วยไม้ไปเล่าให้เพื่อนฟังซึ่งเป็นราชีผมบ๊อบเหมือนกันชื่อว่าส้มโอ เฮ้ยครูขาครูรู้จักหมดเลย ความจริงครูเปิดเผยตัวเองก็ได้ ครูชื่อกล้วยไม้ไม่ใช่ส้มโอนะครับลูกครับซึ่งกล้วยไม้พอเล่าให้ส้มโอฟังครูได้ยิน ครูถามจริงเหรอครูพานักเรียนทั้งห้องความจริงขี้เกียจสอน ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านในชนบทเขาก็จะไปดูเขาก็ไปมันเป็นน้ำตกแถวแถวหมู่บ้าน แล้วก็ไปครับครูว่าใช่แล้วเป็นข่าวแน่โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านแจ้งกำนันกำนันแจ้งผู้ว่าผู้ว่าแจ้งประเทศประเทศแจ้งโลกกรมทรัพยากรธรณีรถเหมารถมาเลยมาแล้ว รถคันเดียวไปทั่วไทยเลยลูก แล้วไปก็ว้ายใช่แล้ว และตัดต้นไม้ทิ้ง และไม่ได้เจอรอยเท้าเดียวลูก เจออีก32รอยเท้าครับก้าวต่อเนื่องกัน แล้วหายไปจนสุดขอบป่า นะครับการเจอมากกว่า2รอยดีกว่ารอยเดียวคือการ2รอยปุ๊บเขาจะวัดความกว้างของก้าว เพราะเอามาประมาณความสูงเพราะตัวใหญ่ต้องก้าวยาวใช่ไหมคะมันคงไม่ซอยยิกๆอย่างนี้หรอกเดี๋ยวมึงรู้ว่ากูเป็นใครหรอลูกและ รอยเท้านี้แหลมถ้าแหลมแปลว่าต้องมี เล็บ นั่นคือ สิ่งที่เรากลัวกันในหนังเรื่องจูราสสิกพาร์ค นั่นคือไดโนเสาร์โหดร้าย กินเนื้อเป็นอาหาร นั่นก็คือ ทีเล็ก นั่นแปลว่าสิ่งที่เด็กผู้หญิงสองคนนี้กำลังเผชิญต่อหน้าคือไดโนเสาร์ที่ดุร้ายนั่นเอง คือตัวนี้ นี่แหละ นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการค้นพบไดโนเสาร์กินเนื้อ ซึ่งไม่เคยพบที่ใดในโลกเป็นของพันธุ์ไทยเป็นพันธุ์ไทยนะครับ มีโอกาสไปกาฬสินธุ์นะไปขอนแก่นปิดเทอมนี้ออกเดินทางแต่พรุ่งนี้เลยนะก็ได้นะ ขอยืมที่คาดผมไฟแม่ด้วยนะครับนี่แหละ จากผลงานชิ้นนี้นะครับกล้วยไม้กับส้มโอเนี่ยนะครับได้ทุนการศึกษาด้วยนะลูกจากกรมทรัพยากรธรณีนะครับลูกให้เรียนจนถึงระดับสูงสุดเลยนะคะปัจจุบันพี่เขาก็จบแล้วนะลูกระดับปวช นะครับ บ้า จบปริญญาตรีด้วยนะครับแล้วเรียนต่อไม่รู้ไม่ได้เป็นกล้วยไม้นะครับอ่ะต่อไป ข้อนี้ตั้งแต่ข้อ4นะ ต่อไปครับ51ครับลูก51ข้อใดเรียงหินจากอายุมากไปอายุน้อย เราตกลงกันแล้วว่าอายุมากต้องเกิดก่อน ถ้ามันเป็นการทับถมเกิดก่อนต้องอยู่ด้าน ล่างต้องอยู่ลึก จะเหมือนตั้งชื่อเหมือนนิสัยของเพื่อนเราลึกๆลูก ใช่ลูก หินดินดานลูก หินดินดานเป็นหินที่อายุเยอะที่สุดอยู่ล่างสุดครับแล้วตามด้วยหินปูนลูก ก็ฟันเราจะเหลืองเท่าวันนี้ลูก หินกรวดมนหินทรายข้อนี้จำนะครับเป็นข้อนะครับต่อข้อ1เป็นข้อสอบความจำนะครับ ต่อไปครับ52นะ ทุก เดี๋ยวคุณครูจะพัก คุณครูไม่ไหวแล้วจริงๆนะเดี๋ยวครูพาน้องไปร้องไห้แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ